ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมวันนี้ครับกับช่วงที่สองครับเรามาอัปเดตกันทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดกับทางด้านเสี่ยฟุกได้ออกมายืนยันเลยครับว่าได้ปล่อยยืมทางด้านอัดวินฟอร์เตสครับปีกตัวเก่งของทีมขณะเดียวกันครับเตรียมที่จะเสริมแข้งแนวรุกต่างชาติเข้ามาทดแทนพร้อมกับได้ปิดดีลครับยืมตัวทางด้านอนนท์อมรเลิศศักดิ์ครับจากทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านเสี่ยฟุกครับหรือทางด้านคุณธนวัฒน์นิติการจนะครับประธานสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวการเสริมทัพผู้เล่นผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทางด้านสโมสรราชบุรี เอฟ ซี พร้อมกับเปิดเผยเลยครับว่าหวังที่จะสร้างทีมใหม่ลุยต่อในฤดูกาลหน้าเลยครับซึ่งโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทนายเสี่ยฟุกครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเรียนแฟนๆราชบุรี เอฟ ซี ที่เคารพครับสโมสรครับได้ทำการปล่อยตัวทนายอัดวินฟอร์เตสปีกขวาครับชาวฮอลแลนด์โดยสัญญายืมตัวตามที่เป็นข่าวและขณะเดียวกันครับสโมสรก็ได้ทำการเสริมผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้นิดหน่อยครับจำนวนสามคนแบ่งเป็นต่างชาติหนึ่งคนก็คือทนายมุสซาซิดิเบอาเซียนหนึ่งคนครับก็คือทนายซาวาวีราชีดกัปตันทีมของทนายมาเลเซียและผู้เล่นไทยหนึ่งคนครับก็คือทนายอานนท์อมรเลิศศักดิ์ยืมตัวมาจากแบงค็อกยูไนเต็ดเลยครับและโดยนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีการเสริมผู้เล่นตัวรุกฝั่งซ้ายครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและกองหน้าครับในโควต้าต่างชาติซึ่งจะเข้ามาทดแทนโควต้าของทางด้านโลมาบิโอบันเดครับอีกหนึ่งคนแต่ก่อนหน้านี้ครับเราได้ทำการต่อสัญญากับผู้เล่นคนสำคัญของเราทั้งหมดทั้งทางด้านพักจุงเงินลาฟาเอลเจนเซนเกียรติศักดิ์เจียมอุดมจักรพันธ์แก้วพรหมและทางด้านไฮเพียวินเลยครับและทั้งนี้ครับเราไม่ได้มองแค่ความสำเร็จในลีกที่สองครับที่กำลังจะมาถึงแต่เราครับกำลังที่จะสร้างทีมชุดนี้ต่อเนื่องเพื่อฤดูกาลต่อไปเราต้องการหาผู้เล่นครับที่มองอนาคตไปกับเราจริงๆทุกคนครับพร้อมที่จะสู้เต็มที่เพื่อความสุขของแฟนบอลทุกคนแต่แน่นอนเลยครับพวกเราก็จะพบกันในเร็วนี้และกับเกมอุ่นเครื่องนะครับรักและคิดถึงทุกคนเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านศราวุธ อินทร์แป้นกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นครับได้แยกทางกับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับเมื่อล่าสุดมีการรายงานเลยครับว่าทางด้านศราวุธ อินแป้นเตรียมที่จะลุ้นช่วยทัพลำพูน วอริเออร์ในเลกที่สองนั่นเองนะครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านเจ้าเบียร์ครับหรือทางด้านศราวุธ อินแป้นจ่อเตียได้ร่วมงานกับอดีตกุนซือของทางด้านอเล็กซานเดร์กามากับราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์หลังเจ้าตัวนั้นครับได้แยกทางกับทางด้านกวางโซลีโอเชียงรายอยู่ในแต่ละครับและสำหรับทางด้านศราวุธ อินแป้นนั้นครับในวัยสามสิบปีครับเป็นนักเตะลูกอีสานครับจากทางด้านเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์ครับและทางนี้ครับเคยมาค้าแข่งกับหลายทีมครับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแอร์ฟอร์สตราด เอฟ ซี และอยู่กับทางด้านกวางโซเชียงรายยูไนเต็ดครับมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด เป็นต้นมาและหลังจากนั้นครับเจ้าตัวครับก็ได้แยกทางกับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดและก็ไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ครับและครั้งนี้ครับก็อาจจะได้หวนกลับมาร่วมงานกับเจ้านายเก่าอย่างทางด้านอเล็กซานเดร์กามา อย่างทางด้านศราวุธ อินทร์แป้นครับกับลำพูน วอริเออร์โดยทั้งนี้ครับต้องรอการยืนยันข่าวอย่างเป็นทางการจากทีมราชันโคขาวอีกครั้งเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ตรงฝั่งของทางด้านแบงค็อกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านแข้งเทพครับออกมายืนยันจากวิทมาเองเลยครับว่าไม่เคยสนใจทางด้านโจนาธานเข็มดีแม้แต่น้อยเลยเลยครับ ขณะเดียวกันเลยครับจากกรณีเลยครับที่ทางด้าน โอ บี โอเรนเซ่ครับสโมสรชื่อดังในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กได้ประกาศยกเลิกสัญญากับทางด้านโจนาธานเข็มดีประกาศหลังดาวรุ่งทีมชาติไทยครับหลังจากกรณีครับทางด้านเน็ตเวทครับได้ประกาศยกเลิกสัญญายืมตัวกับเจ้าตัวและคืนให้กับทางด้านต้นสังกัดทำให้เขาตอนนี้ครับก็เป็นนักเตะไร้สังกัดรวมทั้งตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในเมืองไทยหลายทีมครับโดยมีทีมออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้ก็คือเมืองทองยูไนเต็ดอีกด้วยเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็กลับตกเป็นข่าวกับทางด้านแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอีกนะครับว่าให้ความสนใจกองหลังไทยเดนมาร์กเข้ามาเสริมเกมรับในช่วงเลกที่สองโดยที่ผ่านมาครับทางด้านประการหลังวัย ยี่สิบ ปีครับก็เพิ่งเจียแย่งชิงกับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดการท่าเรือสี่แต่ทว่าครับก็ยังไม่มีการยืนยันความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วครับสโมสรไหนจะได้ตัวได้รับลูกครึ่งไทยรายนี้ไปประจำการในระดับเลกที่สองนะครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับมีการยืนยันออกมาจากทางผู้บริหารของแข้งเทพเลยครับว่าพวกเขาครับไม่เคยให้ความสนใจในตัวของทางด้านโจนาธานเข็มดีและทางด้านวิทมาครับกุนซือใหญ่ก็ไม่เคยบอกให้บอร์ดสโมสรครับต้องเร่งบรรลุข้อตกลงเพราะไม่ได้ให้ความสนใจตั้งแต่แรกรวมทั้งรู้ข่าวเลยครับว่าในแคมป์ของทีมชาติไทยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่เขาลงเล่นให้กับชุดใหญ่ตลอดจนชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเลยครับและโดยสำหรับทางด้านแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดนั้นครับได้จบการแข่งขันเลกแรกของลีโวทริกในฤดูกาลนี้ครับโดยอันดับที่สี่ของตารางครับลงสนามไปทั้งหมด สิบห้า นัดเก็บไปถึง ยี่สิบแปด คะแนนตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูงอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนนด้วยกันเลยครับโดยทั้งนี้ครับก็มีข่าวดีเลยครับตรงที่ทางด้านไมเคิลฟานเคสการ์ดน่าจะต่อสัญญาออกไปหลังจากเจ้าตัวครับยอมลดเงินเดือนลงมาแต่ทว่าทางด้านคริสตองโดครับน่าจะเก็บข้าวของออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านแนวรุกทัพกิเลนผยองกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าเคนพิชาอุทราครับออกมายอมรับเลยครับว่าการเข้าแคมป์ครับเจ้าจะช่วยยกระดับของผู้นำของทีมในเลกที่สองได้อย่างแน่นอนเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับแข้งวัย ยี่สิบหก ปีครับอย่างทางด้านเจ้าเคนครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าผมรู้สึกดีครับที่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมเรามีหลายอย่างครับที่ต้องพัฒนาขึ้นไปอีกการมาซ้อมที่นี่ครับก็จะทำให้ได้โฟกัสมากขึ้นเปลี่ยนบรรยากาศอีกด้วยและก็สามารถครับช่วยเรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นพร้อมเลยครับสำหรับทุกๆ session ครับสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือการที่ทุกคนครับได้ปรับตัวเข้าหากันครับโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่และหวังเลยครับว่าเราทุกคนครับก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับหรือประโยชน์จากการฝึกซ้อมครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะกลับไปทำผลงานให้ดีในเลกที่สองนะครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองแต่นัดแรกในเลกที่สองครับก็จะออกไปเยือนลำปาง เอฟ ซี ครับที่สนามของทางด้านกีฬากลางจังหวัดลำปางครับส่วนวันและเวลาจะมีการประกาศให้ทราบในภายหลังอีกครั้งเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปกันที่ดาวเตะของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยครับอย่างทางด้านเหงียน คอง เฟืองครับเมื่อล่าสุดได้ออกมารายงานเลยครับว่าเตรียมที่จะลาทางด้านห้องงานจะได้เตรียมจะโยกซบน้องใหม่ในเจลีกเลยครับโดยสัปดาห์นั้นเหงียน คอง เฟืองนั้นครับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามครับก็จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเหงียน คอง เฟืองนั้นครับในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับก็ได้ย้ายไปร่วมทีมโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับหลังจากที่ได้หมดสัญญากับทางด้านฮองฮันยาได้ทีมในศึกของวีลีกประเทศเวียดนามด้วยกันแหละครับและสำหรับทางด้านเหงียน คอง เฟืองนั้นครับถือเป็นการย้ายกลับไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สองเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเคยไปค้าแข้งกับทางด้านมิโตฮอลลีฮอกครับทีมในศึกเจลีกสองในปี สองพันสิบหก ลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมดเจ็ดนัดครับแต่ก็ไม่สามารถทำประตูช่วยทีมได้เลยก่อนที่จะแยกทางกันในที่สุดเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ